i know สวัสดีครับพบกับเกดเพศสัต์นะครับวันนี้เราจะมารีวิวร้านยาของเราเองนะครับเป็นชื่อผมนะครับแต่ไม่ใช่ร้านของผมครับนี่เราเข้ามาในร้านแล้วนะครับโอ้ร้านนี่ผลิตภัณฑ์เยอะมากครับมีครบทุกอย่างครับแล้วก็ชื่อร้านเกตเพศสัตนะครับแต่ว่าเจ้าของเป็นในเพษสัตว์สุดสวยนะคะสวัสดีค่ะอันนี้เป็นร้านเกตเพศสัตวนะคะก็คือดําเนินการโดยนัดเพศสัตวค่ะ แล้วก็อยู่ที่นี่ก็คือมีพวกเรื่องยาอาหารเสริมครบคันเครื่องมือแพทย์ก็มีหมดเลยนะคะเครื่องวัดความดันเจาะน้ำตาลมีหมดเลยค่ะเปิดให้บริการตั้งแต่9โมงเชา้าจนถึงทุ่มครึ่งของทุกวันเลยนะคะคไม่ต้องกลัวอ,อยู่เองโดยเภสัชกรค่ะอยู่ตรงไหนครับร้านครับถ้ามาทางสุโขทัยก,ก็คือมาเรื่อยๆเลยค่ะมาทาง อมาจากสุขโขทัยเนาะเราไปสีสำโรงค่ะร้านจะอยู่ขวามือเข้าวซอยทางข้าววัดคลองขนิงมานิดเดียวค่ะเดี๋ยวเรามีคลิปรีวิวการเดินทางให้ดูนะครับรอติดตามนะครับบ๊ายบาย